เอาประกันตั้งใจฟัง ให้โอกาสแก่ผู้แสดงธรรม และให้โอกาสแก่จิตใจของเจ้าของเพื่อบรรลุถึงธรรมะ วันนี้เป็นวันปัณณรสี คือเป็นวันที่15ค่ำแห่งปัก เป็นวันที่ชาวพุทธเราทั้งหลายมาชุมนุมในศาลาลงธรรมที่นี่ และพร้อมวันนี้อาตมามีโอกาสจะมาเยี่ยมเยียน พวกชาวศิษยานุศิษย์ทั้งหลายมี พระ ชากโรเป็นประธานในสำนักนี้ ได้มาพักอยู่นี้ประมาณ2 คืน กลางคืนมาก็ได้อบรม พระ ภิกษุสามเณรพอสมควร ตามกำลัง วันนี้โยมทุกคน แล้วแต่คน จะตั้งใจ ทำ อุโบสถศีล ธรรมดาทุกๆวันเรา รักษาศีล8ประการ เป็นวันอุโบสถศีลวันหนึ่งคืน อันนั้นเป็นประเพณีที่เราทำมา เป็น ระเบียบ กฎอันหนึ่ง ที่ตั้งขึ้นเฉพาะผู้ที่รักษาอุโบสถศีล ดังนั้น วันนี้ อาจจะมาจะพลิกความรู้และความเห็นในวันอุโบสถศีลนี้ วันอุโบสถ วันนี้ โดยธรรมดาแล้วกับพระ ประกาศศีล โยมทั้งหลายก็ว่าไปตาม เรียกว่าสมทานวิรัติ การที่เราจะรักษาศีลนั้น มี3ประการหนึ่ง เราจะขอสมทานกับพระภิกษุ อันหนึ่ง สมทานวิรัติอันหนึ่ง สัมปตวิรัติอันหนึ่งเรางดเว้นโดยตนเองเรา แต่เรารู้ว่าปานาอทินากาเมมุสาสุราตลอดไปถึงอุโบสถศีล เรารู้แล้วเราก็ละเอง ไม่ต้องไปสมทานกับใคร อันนี้ก็เป็นศีลประการหนึ่ง ประการที่3เป็นสมุจเฉทวิรัติ เป็นศีลของพระอริยเจ้า เป็นศีลที่ว่ากำหนดละเลย ตั้งไว้ในใจเด็ดขาดว่าอะไรว่า ไอ้พวก เราก็จะเลิกมัน อันนี้ละไปเลยเด็ดขาดไม่ต้องสมทานกับใคร อันนี้เป็น ศีลพระอริยเจ้าสมุจเฉทตัดขาดเลย ผู้นี้มีสติคุ้มครองจิตเราเสมออยู่ว่า ดูแลอยู่ด้วยตนเองตลอดกาลตลอดเวลา ศีลมีทางที่เกิดขึ้นได้อย่างนี้ สัมปตวิรัต สมทานวิรัต สมุจเฉทวิรัต สมทานวิรัตก็คือว่าตามพระไป สัมปตวิรัต งดเว้นด้วยตนเองไม่ต้องสมทานกับใคร คือเรารู้แล้วว่าไอ้สัตว์ที่ไม่ควรฆ่าเราก็ไม่ฆ่ามันไม่เบียดเบียนมัน ไม่ต้องไปถามใครแล้วรู้แล้ว ไม่ต้องทำ สมุจเฉทวิรัต ขึ้นชื่อว่าบาปแล้วฉันเลิกเลย ตลอดชีวิตไปเลย ขึ้นชื่อว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมทางกายทางวาจาแล้วฉันก็เลิกแต่วันนี้ เรียบร้อย นี่เรียกว่าสมุจเฉทวิรัตตัดขาดไปเลย ทีนี้ ทั้งสามประการนี้เป็นพื้นฐานของพระนิพพานทั้งนั้น สมทานในวิรัตก็เป็นพื้นฐานของพระนิพพานได้ สัมปตวิรัตก็เป็นพื้นฐานของพระนิพพานได้สมุจเฉทวิรัตก็ไปได้ อันนี้ อุบาสกอุบาสิกาเราทั้งหลายบางทีก็ข้องใจ ทีนี้ก็คิดว่าจะไป เรียนกับพระอยู่ทุกเวลา ใครอยากจะได้ศีลก็ต้องไปอาราธนามะยังปันเตติสรณีนัสหะปัญจศีลานิยาจามะ นี่ คิดว่าอย่างนี้จึงจะได้ศีลจึงจะเป็นศีล นอกจากนี้ไปเราก็ไม่มีพระไม่รู้ว่าจะไปรับศีลที่ไหน บางทีก็จนตายเลยจนเพราะความโง่ของเราเนี่ย เรารู้จักว่ากินสุรามันบาปแล้วเราก็เลิกเอาเท่านั้นแหละไม่ต้องไปถามใครแล้วเรารู้แล้ว มันก็ไม่เมาเหมือนกัน มันก็ไม่เมา มันก็เป็นศีลบริสุทธิ์อยู่แล้วศีลเดิมเป็นอย่างนี้ จะไปสมทานกับคนอื่นนั่นก็เรียกว่าเรายังไม่รู้จักศีลท่านก็บอกไป ท่านก็ว่าไปก่อนบอกไปเรียกว่าประกาศศีล ขนาดนั้นขนาดนั้นก็ยังไม่รู้แหละ ศีลนี้ถ้าพูดรวมแล้วมันเป็นพื้นฐานของธรรมะ ถ้าไม่มีศีลเนี่ยธรรมะเกิดขึ้นไม่ได้ เหมือนกันพ่อแม่ไม่มีลูกเกิดขึ้นที่ไหนไม่ได้ลูกเกิดขึ้นไม่ได้ ฉะนั้นศีลเนี่ยจึงเป็นพ่อแม่ของธรรมะ ธรรมะเกิดขึ้นได้เพราะคนมีศีลคนรักษาศีล คนบริสุทธิ์ผ่องใสสะอาด ฉะนั้นบรรดาที่พวกเราทั้งหลายนั้น จึงพากันสมาทานศีล ในความเป็นจริงนั้นสมาทานศีลนั้นเมื่อไรก็ได้ เมื่อใดก็ได้ อาตมายังถูกลูกศิษย์ชาวยุโรปถาม อยู่ว่า ไอ้คนไทยเนี่ย พระไทยเนี่ยปฏิบัติพุทธศาสนาเนี่ย ทำไมทำไม่เหมือนกัน เข้าพรรษาแล้วก็ปฏิบัติอย่างหนึ่งก็มี ออกพรรษาแล้วก็ปฏิบัติอย่างหนึ่งก็มีทำไมถึงทำอย่างนั้น ออกพรรษากับเข้าพรรษาทำไปเรื่อยๆไม่ได้เด้อ บางคนคนไทยเข้าพรรษาแต่อดไม่ต้องกินเหล้านั่น ออกพรรษาไม่ทันโอ้ยหาขวดเหล้ามาเรียงกันไปกินจนหัวลาน้ำเลย ทำไมคนไทยถึงทำอย่างนั้น อาตมาเลยตอบว่าเขาเป็นบ้า พวกนั้นเขาเป็นบ้าพวกผีบ้า แต่ก็ดีมันไม่บ้าตลอดกาล มันบ้าชั่วคราว ในพรรษามามันหายบ้ายังดีอยู่ ออกพรรษาแล้วเป็นบ้า ดีกว่าคนเป็นบ้าตลอด เข้าพรรษาก็เป็นบ้าออกพรรษาก็เป็นบ้า ดีกว่าคนฝูงนั่นอยู่ครึ่งนึง ไม่รู้จะตอบยังไงครับ เขาออกพรรษาทำไม่ได้ได้ทำไมไม่ทำออกพรรษาเลยทำไมทำงาน คือเว้นข้อวัตรปฏิบัติเพื่อคนที่มีโอกาสน้อย โอกาสน้อยศรัทธาน้อยกำลังไม่พอดีกว่าจะไม่ทำ เช่นว่า ป้องกันเนี่ยมันบาป ในพรรษามันก็หยุดซะอย่ามีขโมยเลยก็ยังดีกว่า มีขโมยทางพรรษาออกพรรษามีขโมยอยู่ตลอดกาลเนี่ยไล่กว่า ให้เขาหยุดการขโมยกันในพรรษานั่นก็ยังดีอยู่ครึ่งหนึ่ง คนละ 50% เรียกว่าบรรเทาเท่านั้นน่ะ ในทางมันที่ดีแล้วการสร้างความดีแล้วไม่ว่าออกพรรษาแล้ว ไม่ว่าจะเข้าพรรษาแล้ว เราก็จงพยายามสร้างความดีอย่างนั้น เหมือนกับเรากินข้าวน่ะ ในพรรษามาก็หยุดซะไม่ต้องกินมัน เอางั้นดิ ออกพรรษามาถึงกินอย่างนั้นเด้อ มันก็ดีแบบนึงเปลืองข้าวครึ่งหนึ่ง ถ้าเราทำได้อย่างนั้น การสร้างความดีก็ต้องเป็นอย่างนั้น นี่ก็เลยบัญญัติที่เรียกว่าไอ้คนที่ว่าไม่ได้มากให้ได้สักครึ่งหนึ่งอย่างนี้ คนมันก็ง่ายๆเอาโดยเอาทางง่ายมันจ้ะ ก็ดีไปอย่างหนึ่ง ก็เหมือนกับเราภาวนาแหละ ภาวนาทำไงไหม นั่งภาวนาได้ไหมได้ ยืนภาวนาได้ไหมได้ นอนภาวนาได้ไม่ได้ คน100ก็นอนภาวนากันหมดนะ ลักษณะการนอนภาวนามันสบายนี่ ยืนจะมีกี่คนเนี่ยมันลำบากไง ยังไงก็เป็นสมาธินอนกันสบายกว่า คนเรามันเห็นเกียรติตนอยู่อย่างนั้น อันนี้ละวันพระ ศีลนี่มันจึงเป็นพื้นฐาน ถ้าหากออกพรรษาก็ดีเข้าพรรษาก็ดี ถ้าคนเราขาดศีลอยู่เมื่อไรนั้น ก็เป็นคนไม่พอคน เป็นคนครึ่งหนึ่งหรือไม่ถึงครึ่ง เพราะว่าศีลเนี่ยเป็นคุณสมบัติของมนุษย์ ถ้าหากว่า คนเราปราศจากศีลแม้วันหนึ่ง ก็เป็นคนไม่สมบูรณ์วันหนึ่ง ปราศจากศีลปีหนึ่งก็เป็นคนไม่สมบูรณ์ ปีหนึ่ง ถ้าเป็นคนมีศีลบริสุทธิ์ดีแล้วเป็นคนสมบูรณ์พอคน มันพอคน ถ้าคนไม่พอคนมันก็คนครึ่งๆกลางๆ คนครึ่งๆกลางๆก็คือคนไม่เต็มพื้นของคนนั่นแหละ ไม่เต็มคน เพราะว่า ศีลนี่เป็นคุณสมบัติของมนุษย์ อย่างน้อยก็เรียกว่า ถ้าโยม แม่บ้านพ่อบ้านมีศีลกันนะ ก็เป็นคน สมบูรณ์ ไม่ต้องทะเลาะกัน ถ้าศีลไม่ค่อยมีแล้วเอาเหอะไม่วันใดวันหนึ่ง ต้องทะเลาะกันหรืออย่างใดอย่างหนึ่งจนได้ละ เกิดเหตุขึ้นมาเมื่อไรนั่นขาดศีลแล้วคือคนไม่สมบูรณ์ พูดไม่รู้เรื่องกันเลย ผู้หญิงก็พูดไม่รู้เรื่องผู้ชายผู้ชายก็พูดไม่รู้เรื่องผู้หญิงทะเลาะก็เวะแว้งกันไป นั่นคือคนขาดจากศีล ดังนั้นศีลนี่จึงเรียกว่า เป็นคุณสมบัติของคน ถ้าคนไม่มีศีลเท่าไรเป็นต้นก็เรียกว่าเป็นคนพร่องจากคนไม่สมบูรณ์ ดังนั้นศีลจึงจัดเป็นพ่อเป็นแม่ของธรรมะ ธรรมะที่จะเกิดขึ้นมา ได้ก็เพราะศีล เป็นพ่อเป็นแม่ ธรรมะเศร้าหมองศีลก็เศร้าหมอง ศีลเศร้าหมองธรรมะก็เศร้าหมองมันเป็นซะอย่างนี้ ฉะนั้นจึงพูดอยู่สม่ำเสมอว่า ให้โยมประกันรักษาศีล ไอ้ตามความเป็นจริงนี่ศีลนี่ให้มีอยู่ตลอดเวลานั่นดีมากที่สุดนะ ให้มีสติอยู่คุ้มครองตัวอยู่ รักษาตัวอยู่สังวรอยู่สังรวมอยู่อย่างนี้ ลางบางคนจะเข้าใจว่าถ้าไม่ได้สมาทานกับพระแล้ว เราก็คงจะไม่ได้ศีลนะมั้ง ต้องหาพระจนได้ล่ะต้องไปกราบลงหาพระ ไปเรียนกับพระให้พระบอก ให้เข้าใจกันใหม่ นะวันนี้อาตมาไม่ต้องบอกหรอกเทศบอกเอา สมทานวิรัตวันนี้เปิดให้ชาคโลขึ้นมาธรรมาสก็ว่านะโมตัสสะไปด้วย โยมก็ว่าไปตามหมดทุกคนเลยเรียกว่าสมทานวิรัต อันนั้นก็เป็นศีลอันหนึ่ง แต่ว่าทำไปเรื่อยๆโยมก็คงจะไม่เข้าใจ อีกวันหนึ่งชาคโลจะขึ้นธรรมาสเฉยไม่ต้องให้ศีลโยมโยม ชาคโลเป็นอะไรเนาะวันนี้เนาะโกรธให้โยมมั่งนี่ ทำไมไม่ให้ศีลโยมซะแล้วเป็นอะไรเนาะไม่รู้เนาะเนี่ย เราคิดว่า ถ้าชาคโลไม่ บอกศีล เราก็ใจไม่สบาย นึกว่าท่านชาคโลเป็นอะไรก็ไม่รู้ หรือเป็นโรคประสาทก็ไม่รู้วันนี้ไม่ค่อยพูดกับโยมเลยเนี่ยคิดไปทั่วๆไป ถ้าหากว่าวันไรที่ท่านขึ้นมานั่งเฉยเทศก็เรียกไป วันนี้เราตั้งใจมาแต่บ้านนั่นแหละ รู้จักแล้วศีลจะต้องรักษาวันหนึ่งคืนหนึ่ง ก็ได้หรือในหลายวันในหลายคืนก็ได้เนี่ย สัมปตวิรัตอย่าไปติด พวกเราทั้งหลายอย่าไปติดแบบ อย่าไปติดตำรา อย่าไปหมายถึงครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ให้พูดถึงสิ่งที่ว่ามันเป็นธรรม เหมือนกันกับที่เราเป็นนักเรียน เราไปเรียนหนังสือในโรงเรียน ถ้าเรายังรู้ไม่ได้เราก็ไปเรียนหนังสือในโรงเรียน อ่านในโรงเรียน เขียนในโรงเรียน สอนกันในโรงเรียน จนกว่าเราสอบป.4 ได้แล้ว อ่านได้เขียนได้ ทุกอย่างแล้วแล้วก็ออกจากโรงเรียนมา เมื่อเพื่อนเขียนจดหมายมาหาเราที่บ้าน เราก็อ่านที่บ้านเลยไม่ต้องถือไม้บ้านมาอ่านในโรงเรียนหรอก เราส่งให้เขาส่งให้เราอยู่ถนนหนทางแล้วก็อ่าน ถ้าเรารู้ในหนังสือเราก็อ่านตรงไหนก็รู้ว่าเขาว่าอะไรเขาทำอะไร ไม่ต้องถือจดหมายวิ่งมาอ่านโรงเรียนหรอก เมื่อจะเขียนจดหมายเป็นต้นก็เขียนไปเลย อยู่ถนนหนทางแล้วก็เขียนได้อยู่ในบ้านแล้วก็เขียนส่งไปได้เพราะเราเขียนได้แล้ว ไม่จำเป็นจะถือกระดาษปากกามาเขียนอยู่ในโรงเรียน อันนี้ก็เหมือนกันฉันนั้น อันนี้เราก็ไม่ต้องไป ว่าตามกับพระ เพราะเรารู้ข้อปฏิบัติมาแล้ว ท่านสอนให้เราก็เอาเราก็ฟัง เป็นศีลทั้งนั้น อันนี้เราจะไม่ยึดมั่นถือมั่น ตำรับตำราจนเกินไป อาตมาเคยไปเมืองลาวก่อนที่เมืองลาวเป็น อิสระอยู่นะ ไปอ่านไปเทศให้เขาฟัง ขึ้นธรรมะอาตมาก็เทศเลย นี่เขาก็สงสัยเอ๊ะ พระองค์นี้ทำไมเทศไม่มีปึ้ง หนังสือเนี่ยตำราเขาเรียกว่าปึ้ง บางคนก็สะกิดกันว่า เทศเกินมันพูดไปเฉยๆเว้ย นะ เขาไม่ควรจะเชื่อได้เทศไม่มีหลักฐาน ธรรมดาเขาต้องยกปึ้งใหญ่ๆขึ้นอ่าน เขาเต็มใจเขานะ เขาว่าเทศมีที่พึ่งมีหลักฐาน มีปึ้งมีตำรา นี่ มีปึ้งมีตำรา นี่คือมันติดซะจนเกินไป ติดซะจนเกินไป อะไรที่เราจำได้แล้ว เราเข้าใจแล้วเราก็พูดไปเลยก็ยังไม่พอใจ ในหลักพุทธศาสนาของเรานั้น การเรียนหนังสือนั้นเพื่อให้เข้าใจ การอ่านหนังสือเพื่อให้เข้าใจ เมื่อเราเข้าใจแล้วก็คว้างหนังสือเข้าป่าเลยพูดเลย นะ ไป คุณจะไปไหนผมจะไปบ้านผมเนี่ย ไม่ต้องเอาหนังสือมาอ่านว่าผมจะไปบ้านผมอย่างเงี้ยเรารู้เราจะไปบ้านเราไม่ต้องอ่านหนังสือหรอกผมจะไปบ้านผม ไปทำไมไปเยี่ยมคนโน้นแล้วก็พูดไปเลยไม่จำเป็นจะเอาหนังสือไปกลางอ่านทั้งนั้นน่ะจิบหายทั้งนั้นเลยทำไง อันนี้คือมันติดซะจนเกินไปซะ เรารู้ความหมายแล้วเราก็พูดกันไปเลย นี่ก็เรียกว่าไอ้ความจำได้หมายรู้เราเนี่ยในใจเราก็พูดไปอันนี้ไม่ติดแบบไม่ติดตำรา อันนั้นมันกับเมืองลาว จะไปอะไรก็ช่างมันเถอะ ต้องถือปึ้งไป เทศตามปึ้งเทศตามตำราเทศไป เขาจึงเชื่อแน่ว่าเขาแน่ใจว่าเขาได้ฟังธรรมะ อาศัยปึ้งใหญ่ๆเลยเนี่ยไม่รู้ว่าใครเขียนก็ไม่รู้ ไอ้คนที่เขียนเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกก็ไม่รู้ นั่นเขาเชื่อกันอย่างนั้นนั่นก็เหมือนกันนั่นแต่ติดแบบ ติดตำรา ถ้ามีพระท่านไปอธิบายธรรมะให้ฟัง โดยพิสดารโดยปากเปล่านั่นก็ไม่ค่อยเลื่อมใส ว่าเทศไม่มีตำรา นะเทศเอาแต่ความเห็นของตัวไปอย่างนั้น อันนี้มันติดถึงขนาดนั้น ไอ้พวกเราทั้งหลายนั้น ซึ่งเป็นนักศึกษาพุทธศาสนาหลายปีมานานแล้ว ไม่ควรที่จะว่าไปติดอยู่อย่างนั้น ดูเหตุผลที่ว่า ไอ้คำที่ท่านพูดขึ้นนั้น วาทะที่ท่านทำนั้น มันมีเหตุผลหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้น ให้เราพิจารณาให้ดี อย่าไปติดแบบติดตำรา ถ้าเราเข้าใจแล้ว ธรรมะมันไม่มีหลายมันมีอันเดียว มันมีอันเดียว ถ้าเราพูดขึ้นเช่นนี้มันก็อันเดียวคนอื่นพูดที่ไหนมันก็อันเดียวกันเท่านั้นเมื่อเรารู้แล้วมันก็รู้จักธรรมะในตัวมัน ไม่ต้องเลือกแบบเลือกตำรา ทำตำราขึ้นเพื่ออ่านให้เข้าใจเพื่อเรียนให้เข้าใจแล้ว ก็พอแล้ว มีแต่หลักการจะปฏิบัติต่อไปเท่านั้น อันนี้เมืองไทยเราเป็นต้นติดแบบติดตำรามาตลอดทุกวันเนี้ย ติดจนกว่าที่ว่า ท่านเทศอธิบายปากเปล่าให้ฟังบางทีลุกไปเลย กลัวมันจะผิดไป นะ ในสมัยที่รุ่นหลังอาตมามานั่นนะ เทศเนี้ย ก็ยาก ท่านไม่ให้ประเทศ เทศอริยสัจสี่ไม่ได้ เทศทุกข์เทศสมุทัยนิโรธมรรคเทศไม่ได้ ไล่เลยพระองค์ใดเทศ อันนั้นทำพระอริยเจ้าเอามาเทศทำไม มรรคผลนิพพานอย่าไปเทศเลยเนี่ยบาปเนี่ย นะ อันนั้นคำเทศของพระอริยเจ้า มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเนี่ยอย่ามาพูดเลยไม่ใช่เรื่องของเรา เรื่องของเราเป็นแต่ผู้ฟังอย่ามาพูดสูงไปเนี่ยอย่างนี้ล่ะ กักขังกันไว้ในที่นี้ ไม่บรรลุธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ เราก็เหมือนกันทุกๆคน อย่าให้เข้าใจอย่างนั้น นี่เรียกว่าศีล ศีลนี้ คือตัด หรือแปลว่าตัดเลย เคยศีลฟืนหมดล่ะ ศีลฟืนหนึ่งเขานะเคยได้ศีลหมดล่ะ ศีลว่าศีลก็ได้ศีลว่าตัดก็ได้ตัว ให้มันขาดออกจากความชั่วทั้งหลาย ศีละหรือแปลว่าหิน มันเป็นของหนัก ไม่เป็นของเบา เที่ยงลงน้ำมันก็จมดิ่งลงไปเป็นของหนักแน่น ถ้าเรามีศีล คือเราไม่มีโทษทางกาย ไม่มีโทษทางใจไม่มีโทษทางวาจา เราก็พูดได้ถนัดเลย เราพูดไม่ถนัดเลยพูดตรงไปตรงมาเลย ไม่กลัวไม่เกรงเป็นผู้อาถรรพ์ กล้าพูดกล้าทำในทางมันที่ถูก ไม่เกรงไม่หวาดไม่กลัวใครทั้งนั้นเนี่ย นี่แหละศีลจึงเป็นผู้องอาจในที่ประชุมชน หรือเมื่อจะตายก็องอาจ เราไม่ทำความชั่วเมื่อเราทำแล้วเราก็ละแล้ว ก็เลิกแล้วก็ไม่มีอะไร ใจเราก็สบายองอาจ รู้จักอันตรายทั้งหลายเนี่ยก็ว่าโทษอะไรเราไม่มีไม่คันข้ามต่ออันตรายทั้งหลายนี้ ฉะนั้นศีลนี้ จึงได้เป็นพื้นฐาน ของธรรมะ เป็นพื้นฐาน ของสมาธิ เป็นพื้นฐานของปัญญา ถ้าปัญญาเกิดในที่มีศีลก็เรียกว่าเป็นสุปัญญา เกิดในสิ่งที่ไม่มีศีลนั้นไม่เป็นพื้นก็เป็นปัญญาก็เป็นทุปัญญา ปัญญามันสุปัญญาก็คือปัญญามันดี ทุปัญญากับปัญญามันชั่ว ปัญญาในทางพุทธศาสนาคือปัญญาที่ดีมีสมุฏฐานนั้นเกิดมาจากศีล เกิดจากความบริสุทธิ์ เป็นต้น อันนี้เนี่ยเป็นบ่อเกิด ของบุญกุศลอันหนึ่ง ที่ท่านจัดเรียกว่าไม่กระทำบาปทำหลายต่างปวงนั้น ด้วยกายวาจานั้น ท่านจัดเป็นหัวใจพุทธศาสนา เป็นหลักของพุทธศาสนา เป็นหัวใจพุทธศาสนา นี่ หัวใจพุทธศาสนา เมื่อหากว่า จิต กายหรือวาจาของเราไม่มีโทษ ใจเราก็เย็นลง ใจเราก็เย็น เย็นลงก็ทำสมาธิก็เกิดง่าย จิตก็เป็นบุญจิตก็เป็นกุศล เพราะไม่มีเรื่องราวอะไรต่างๆเป็นพื้น นั่นเรียกว่ามันเป็นไวยพจน์ของสมาธิสมาธิมันก็เกิดขึ้น สมาธิคือความตั้งใจมั่น เมื่อความตั้งใจมั่นมีขึ้นมันก็เป็นไวยพจน์ให้เกิดปัญญา ปัญญาคือความรู้แจ้งแทงตลอดอะไรทั้งหลายทั้งปวงนั้น รู้จากเหตุผล รู้จากถูกเป็นถูกรู้จากผิดเป็นผิด อันนี้ก็เหมือนกันที่คนไม่มีปัญญา ที่ว่าเทศหนังสือแต่ไม่มีตำรายกขึ้นมาก็เรียกว่ามันผิด นี่คือหมดปัญญา มีแต่ว่าปัญญาสาม ไม่ใช่ปัญญามันดี นี่เรียกว่าการประพฤติปฏิบัติของเราทั้งนั้น เรียกว่าศีล สมาธิ เรียกว่าปัญญา อยู่ตรงนี้ ฉะนั้นเมื่อเราทั้งหลายรู้แล้ว เมื่อไร จะเป็นวันพระหรือไม่เป็นวันพระก็ตามหาโอกาสอยู่ในบ้านเรา วันนี้ หรือในขณะนี้ ฉันเห็นอยู่เดี๋ยวนี้อันนี้เห็นของที่จะควรขโมยครับฉันก็ไม่เอา เลิกนี่เป็นศีลขึ้นมาแล้ว นี่สัตว์ เนี่ยจะควรจะฆ่ามัน ฉันก็ไม่เอาละวันนี้เลิกมันเนี่ยมันก็เป็นศีลขึ้นเดียวนั้น ง่ายๆอย่างนี้ศีลมันเป็นอย่างนี้อันนี้ไอ้สิ่งนี้ไอ้คนที่ขโมยก็ไม่ขโมยวันนี้เลิก เห็นเหล้าสิ่งที่ควรกินมันมึนเมาผิดศีลอ้าวฉันจะไม่กินแล้วที่นี่เลิกมันก็เป็นศีลอยู่แล้ว อันนั้นเป็นสัมปตวิรัติ ที่เราเดินผ่านมานั่งรถผ่านมานั้นมิแต่ผ่านฝูงศีลมาทั้งนั้นแหละ แต่ญาติโยมทางไหนไม่รู้จักศีลก็นึกว่าศีลอยู่น้ำชาคโลน ชาคโลท่านจะมีศีลอะไรให้เราอ่ะ ท่านก็อยู่ของท่าน ให้เข้าใจว่าศีลมันอยู่ทุกทิศทุกทาง เมื่อเราตั้งใจรักษาขึ้นมันก็เป็นศีลขึ้นเดี๋ยวนี้ เจตนาเป็นศีลขึ้นเดี๋ยวนี้มันก็เป็นอยู่เดี๋ยวนี้ ให้เข้าใจใส่อย่างนั้นอย่างนี้เราจะมีปัญญากว้างขวาง ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปหาพระ แล้วก็ไปกราบพระแล้วไปสมทานศีลกับพระเนี่ย นี่ผู้รู้แล้วจะต้องง่าย การประพฤติก็ง่ายขึ้น การปฏิบัติมันก็ง่ายขึ้นถ้าเรารู้จักล่ะ ถ้าเราไม่รู้จักก็ลำบากหลาย ลำบาก ศีลเราจะเอาเมื่อไร เอาเมื่อเรายังไม่ตาย อาตมาไปเคยสงสารเห็นคนฝูงหนึ่ง พ่อตาย เอาใส่ในหีบแล้ว นิมนต์พระไปให้มัตติกา คนเป็นก็อาราธนาศีลขึ้น ลูกชายก็ไปเคาะโลงปุบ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 พ่อ รับศีลเด้อ <laughs> พ่อรับศีลเด้อแม่รับศีลเด้อ เฮ้ยไปบอกคนตายนี่ ใครจะมารับศีลนี่นะคนตายนั่น เห็นไหม นี่อย่าไปโง่ถึงขนาดนี้ นะอย่าไปโง่ถึงขนาดนั้น อย่าไปงมงายถึงขนาดนั้น อย่า คนตายแล้วนั่น ตายแล้ว คนตาย นี่คนตายนั่นรับศีลไม่ได้แล้วคนเป็นเพิ่งจะรับศีลได้ไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยคนตายมันแล้วไปแล้ว ที่เราทำบุญเพื่อเป็นสนองคุณพ่อของแม่ พ่อแม่คนนี้เลี้ยงเรามา เป็นผู้อุปการะเรา เราเกิดมา นึกถึงบุญคุณของท่านกตัญญูกตเวทีของท่าน จึงเกิดการกระทำบุญขึ้นมา และอุทิศส่วนกุศลนี้ถึงพ่อแม่ ผู้มีอุปการะเรานี่อันว่าบุคคลหาได้ยาก ผู้อุปการะเรามาแล้ว บางคนก็เฉยซะ จะกตัญญูตอบแทนท่านเวลาใดก็ไม่ อันนี้ผู้ทำแล้วเราก็ทำแทนเนี่ย บุคคลผู้ที่รู้จักบุญคุณอย่างนี้มันหาได้ยาก ท่านจึงเรียกว่าเป็นคนเป็นบุคคลหาได้ยากเท่านั้น อันนี้อย่าไปงมงายถึงขนาดนั้นเลย ทำแค่เมื่อเรามีชีวิตนี่เจตนาหัง นี่ มีเจตนาเนี่ยไอ้คนตายมันหมดเจตนาแล้วล่ะ ยกคุณพ่อคุณแม่ขึ้นนะเท่านั้นอ่ะเป็นตัวอย่างแล้วก็ทำบุญ ไม่จำเป็นจะไปเคาะโลงพ่อ พระจะให้ศีลแล้ว รับศีลเลยอ่ะมันจะเป็นบ้ากันหมดแล้วนั่นน่ะ บ้ากันหมดเลย เนี่ย ยังไม่เท่านั้นเองนะ เรียกกนิมนต์พระให้ศีลเลยพระก็เป็นบ้าไปด้วยกันเหมือนกัน พระก็นะโมตัสสะภะคะวะโตไปเงียบไอ้คนเป็นไม่ต้องพูดหรอกในเวลานั้น ไม่ใช่ให้ศีลคนเป็นให้ศีลคนตาย ก็ให้หลวงตาเล่นกับพระหลวงตาเล่นกับผีนั่นแหละ พุทธังสนังคาชามิก็เงียบ ธัมมังสนังคาชามิก็เงียบคนตายไม่รู้เรื่องเด้อ เนี่ยพระก็เป็นบ้าให้ศีลคนตายเงียบ ปานาก็เงียบอทินนาก็เงียบอะไรก็เงียบเงียบทั้งนั้นนะ สีเรนะสุขติงยันติก็เงียบ เลยเงียบไปเลยคือเข้าใจผิด ประชาชนทั้งหลายพวกเราเงียบซะ ให้พ่อรับศีลพ่อที่ตายอยู่ในหีบนั้นเป็นบ้ากันหมดทั้งเมืองเลยนะ อันนั้นอย่าไปงมงายถึงขนาดนั้นให้เข้าใจซะอย่างนั้น ศีลไม่ใช่เป็นของยาก ศีลก็หมายว่าไอ้การละความชั่วเท่านั้นเนี่ย ความชั่วมันจะเกิดขึ้นทางไหนเกิดขึ้นทางกายของเรา ทางวาจาของเรานี่ทางใจของเรานี่ เท่านี้นะมันจะผิดพลาดเกิดท่านี่ นี่เราไปที่ไหนเราก็เอาไปด้วยกายเราก็มาวันนี้ใช่ไหม ใจก็มาวันนี้ วาจาก็มาวันนี้ โทษมันจะเกิดก็เกิดขึ้นทางกายทางวาจาใจนี่ นี่คือแดงที่จะปฏิบัติข้อปฏิบัติมีอยู่แล้วอย่าไปจนมันเลย นี่ ดีมันก็ดีขึ้นตรงนี้พูดดีก็ดีขึ้นตรงที่ปากเรานี้พูดไม่ดีก็ไม่ดีขึ้นที่วาจานี้ ทั้งกายทั้งวาจานี้มันมีอยู่แล้วไม่ต้องอดที่จะต้องปฏิบัติฉะนั้นเมื่อพูดถึงความเป็นจริงนะปฏิบัติง่ายๆคือข้อปฏิบัติมันง่ายมันยากที่เราที่จะต้องปฏิบัตินั่นแหละ ให้เข้าใจซะอย่างนั้น ให้เข้าใจธรรมะอย่างนี้แล้วเราเอาง่าย ไม่ลำบาก วันนี้ก็เหมือนกัน วันนี้ใครจะ รักษาอุโบสถศีลก็รักษาสิ รักษาอุโบสถศีลรักษากายรักษาวาจาของเราเนี่ยให้สงบวันนี้ภาวนา ให้มีสติคุ้มครองเสมอ จะพูดอะไรก็ให้มีสติสตัง พูดในทางที่มันที่ดีที่ชอบที่เป็นประโยชน์ตน เป็นประโยชน์คนอื่น เท่านั้นวันนี้เลิกในทางฆราวาสพูดอะไรต่างๆนานาที่เรื่องที่ไม่ดีไม่ชอบธรรมะไม่เอามาพูด อยู่ในความสงบวันนี้วันหนึ่งก็คือหนึ่งท่านจัดเรียกว่าอยู่อุโบสถ อยู่อุโบสถศีล แต่มันยากนะ ปากมันเคยพูดมันอยากพูดนะ ตามันเคยเห็นมันก็อยากเห็นนะ มันดิ้นอยู่แน่ๆไม่ค่อยสบายแหละเนี่ย เย็นๆมาหรืออะไรมันก็นั่งสมาธิ หรือเงียบๆในกลางวันมานั่งสมาธิอยู่นี่ก็ได้ อย่าคุยกันไปเรื่องอื่น วันนี้แปลว่าทำจิตให้มันสงบรักษาศีลเป็นศีล เดี๋ยวก็เป็นสมาธิเดี๋ยวก็เป็นปัญญา ทำไปอย่างนี้ให้มีความหมายอย่างนี้บางคนไม่รู้จักนะ มาเข้าวัดตั้งแต่ตั้งวัดป่ามาถึงบัดเนี้ยอยู่เป็นนานๆอยู่เป็นนานๆนึกว่ามันจะดีขึ้นไม่ได้นะคนหนึ่งนะบางทีก็ยิ่งเหลวหลาไป เหมือนไม้แล้วนั่นเนี่ย มันช่วงยาวๆไหม ก็เอาขึงไปนานๆนึกว่ามันจะทนทานเนี่ยมันอ่อนโยนโยนโยนโง่ เราอยู่ใกล้ๆเหมือนกันน่ะนึกว่าเรามาวัด ก็มาที่วัดนั่นแหละแต่ความเข้าใจในการรักษาศีลนั่นไม่มี มันก็ลำบาก นี่ ศีลมันอยู่ที่เรา บุญมันอยู่ที่เราเราสร้างที่กายที่วาจาใจของเรานี่เอง